สวัสดีครับมื้อนี้ก็จะมาอัปเดตราคามันสำปะหลังนะครับอา ของโรงงานนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับมันสำปะหลังแห่งประเทศไทยนะครับผมอ่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอยู่นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับจะอยู่ประมาณสองบาทสิบห้าถึงสองบาทสี่สิบครับพี่น้องนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม จังหวัดระยองนะครับ สองจุดห้าห้า นะครับผมราคารับซื้อนะครับผม ฉะเชิงเทรานะครับผมอยู่ สองบาทสิบห้าถึงสองบาทสี่ สองบาทสี่สิบห้าถึงสองบาท แปดสิบนะครับผมจันทบุรีนะครับผมสองบาทสี่สิบนะครับผม ถือว่าขึ้นนะครับผมจันทบุรีนะครับผมนครราชสีมานะครับ สองจุดสองห้า นะครับ แล้วก็กาฬสินธุ์นะครับผมกาฬสินธุ์กับสองบาทนะครับ สองจุดสองห้า นะครับถึงสอง สองจุดห้าเจ็ด นะครับผม แล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับผมก็อยู่ประมาณสองบาทสี่ห้านะครับผม แล้วก็ มหาสารคามนะครับราคาโรงงานรับซื้ออยู่ประมาณสองบาทสี่สิบห้านะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่เพิ่นรับซื้อกันนะครับผมขอนแก่นอยู่สองบาทหกสิบนะครับผมแล้วก็อุดรธานีสองบาทยี่สิบห้านะครับผม อ่ากะทรงๆโตนะครับผมกะอยู่ประมาณนี้นะครับเป็นราคาโรงงานเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นราคาโรงงานนะครับชลบุรีก็อยู่อ่าสองบาทสิบห้าถึงสองบาทสี่สิบห้านะครับผม อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมกะคร่าวๆนะครับผมอ่านครราชสีมาก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณสองบาทยี่สิบห้านะครับผมแล้วกาฬสินธุ์ก็ประมาณสองบาทยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับผมร้อยเอ็ดสองบาทสี่สิบห้าครับ มหาสารคามเนี่ยสองบาทสี่สิบห้า นะครับอ้างอิงจากราคาโรงงานเนาะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับขอนแก่นก็สองบาทหกสิบนะครับอุดรก็อยู่ประมาณ อ่าสองบาทยี่สิบห้านะครับ เป็นราคาโรงงานนะครับวัดแป้งนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอัปเดตราคานะครับจากสมาคมนะครับโรง งานนะครับ สมาคมโรงงาน ผลิตภัณฑ์นะครับ มันสำปะหลังแห่งประเทศไทยนะครับอัปเดตราคานะครับที่ซื้อหากันอยู่ในตอนนี้นะครับที่ซื้อเขานะครับ แป้งมัน เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์นะครับตามราคานะครับโรงงานนะครับประมาณนี้นะครับผม จังใดก็จึงจะมาอัปเดตราคาเรื่อยๆนะครับผมราคานะครับอ้างอิงจากสมาคมแน่นะครับและก็อ้างอิงจากร้านทั่วไปนะครับที่พี่น้องนะครับ ส่งข้อมูลเข้ามาให้นะครับก็จะเว้าสู่หมู่ฟังเรื่อยๆนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมราคาโรงงานก็อยู่ประมาณที่ผมเว้านี่แหละนะครับผมและก็ตามร้านทั่วไปนะครับกำลังปรับขึ้นนะครับเป็นสองบาทนะครับยืนอยู่สองบาทแต่ว่าบาง ร้านนะครับก็ยังบ่ทันได้ขยับปานใดนะครับกับบาทแปดสิบ แปดสิบห้านะครับบาทหกสิบก็ขึ้นอยู่กับ ล้านนะครับที่เพิ่นตั้งนะครับที่ ซื้อหากันในตอนนี้นะครับก็หวังว่านะครับราคามันนะครับต้นปี หกแปด จะดีขึ้นนะครับจะดีขึ้นกว่านี้นะครับผมอ่ะครับคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ